โอ้ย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 ต่อยหนึ่งเต้าต่อยสิต่อยสิต่อย อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย โอ้ย โต้คืนมะปรางหวานโอ้ย มะปรางหวานเป็นต่ออยู่นะครับเป็นต่อ เอ้ย เอ้ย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 ไอ้โอ้ ไอ้ มะปรางหวานเป็นต่อครับมะปรางเป็นต่อนะครับมะปรางเป็นต่อนะครับตัวนี้ โอ้ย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 เฮ้ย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 ต่อยซ้ายต่อยขวาเฮ้ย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 กรรมการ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 นับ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  นับ โดนนับนะครับกรรมการโดนนับนะครับกรรมการโดนนับครับ โอ้โห
ไปต่อไปต่อเร็วไปต่อเร็วไปต่อเร็ว โอ้ยลงอย่างไวเลย ไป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 